สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็มีแฟนเพจสอบถามเยอะเหลือเกินนะครับกับรถเก๋งราคาถูกๆนะครับหรือว่ารถเก๋งราคาหลักหมื่นนั่นเองนะครับทางช่องตำรารถก็เลยนำมาแนะนำนะครับให้ดูนะครับว่ารถเก๋งราคาถูกตอนนี้ราคาเริ่มต้นประมาณ 30,000เนาะจนไปถึงประมาณ 6-7 หมื่นนะครับที่เจ้าของขายเองเนี่ยมันมีคันไหนน่าซื้อน่าสนใจบ้างครับกับคอนเทนต์นี้เลยนะครับชี้เป้ารถถูกรถเก๋งราคาหลักหมื่นครับ เริ่มที่คันแรกเลยนะครับ Mitsubishi Lancer Type N นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเจ้าของเปิดราคามาแค่ 30,000 บาทเท่านั้นนะครับก็สเปคตัวรถนะครับก็จะเป็นเครื่องหัวฉีดแล้วนะครับเกียร์ออโต้นะครับแอร์เย็นนะครับแล้วก็ไม่เคยติดแก๊สนะสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็เครื่องเสียงใช้ได้พวงมาลัย power นะครับสีโดยรวมนะครับภายนอกก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 8-90% อยู่นะสำหรับคันนี้นะตามรายงานเนาะที่ทางเจ้าของแจ้งมาภายในก็ค่อนข้างดูดีนะครับดูพร้อมใช้ไม่มีตำหนิใดๆนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พร้อมใช้อีกเช่นกันนะสำหรับภายในทางด้านช่วงล่างนะครับก็โช้คเบรกต่างๆนะครับถือว่าพร้อมใช้นะครับยางก็ปี 2023 เลยนะยางค่อนข้างใหม่นะครับระบบไฟฟ้าตัวรถก็ใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไรนะและที่สำคัญนะครับคันนี้ภาษีเต็ม 67 นะครับยังไม่ขาดถือว่าโอ้โหราคา 30,000 บาทนะครับเราได้สภาพภายนอกที่เกือบจะร้อยนะครับภายในเนี่ยเรียกว่าร้อยเลยแอร์เย็นด้วยนะครับคันนี้แอร์เย็นเพียงเพราะนะครับได้ยางใหม่เครื่องยนต์วิ่งทางไกลได้สบายนะครับตามข้อมูลนะฮะทางที่เจ้าของแจ้งมาสรุปอย่างนี้แล้วกันนะส่วนตัวผมมองว่าคันนี้นะครับเป็นรถเก๋งมือ 2 ราคาถูกที่น่าซื้อนะครับด้วยความที่ว่าภายนอกภายในเครื่องยนต์ช่วงล่างเบรกยางโช้คเกียร์เนี่ยมันพร้อมใช้ทั้งหมดเลยนะครับบนราคาแค่ 30,000 บาทเท่านั้นเป็น Toyota Vios นะครับในปี 03 คันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะที่ค่อนข้างพร้อมเลยทีเดียวราคาไม่ได้แรงนะครับ 60,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ช่วงล่างค่อนข้างดีนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับเครื่องเกียร์ปกติว่าง่ายๆนะครับช่วงล่างถือว่าโอเคแล้วก็ไฟฟ้าในตัวรถนะครับใช้ได้หมดทุกจุดนะครับไม่มีจุดไหนที่ชำรุดก็คือเอาง่ายๆนะครับขับทางไกลเนี่ยวิ่งสบายแอร์เย็นเพลงเพราะประมาณนั้นนะครับและที่สำคัญภายนอกเนี่ยคือค่อนข้างสวยนะครับตำหนิแทบจะไม่มีภายในก็โอเคครับดูพร้อมใช้ค่อนข้างที่จะ สะอาดนะครับเบาะไม่ขาดนะครับก็จะเป็นเบาะเดิมโรงงานเนาะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พร้อมใช้เลยทีเดียวและที่สำคัญนะครับสำหรับคันนี้นะไม่เคยติดแก๊สน้ำมันล้วนๆนะครับสามารถตรวจสอบได้ภาษีพรบเต็มครับ68เลยทีเดียวเรียกว่าซื้อไปนะครับในงบเท่านี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องไป maintenance อะไรแล้วใช้งานได้อีกยาวๆนะครับสำหรับ Vios คันนี้สำหรับผมนะครับก่อนหน้านี้ที่มีคนถามเกี่ยวกับ Vios โฉมนี้มานะครับแล้วก็มีการปิดการขายไปค่อนข้างเยอะนะครับกว่าจะหามารีวิวได้เนี่ยค่อนข้างเหนื่อยเลยทีเดียวนะครับก็คือมี FC Fanpage นะครับสอบถามเยอะนะกับ Vios โฉมแรกนะครับก็คันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่น่าสนใจครับสำหรับรถเก๋งงบหลักหมื่นครับมาดู Vios อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นปี 03 เช่นกันนะครับเป็นตัว E ไฟฟ้าแต่ว่าคันนี้นะครับมันจะมีตำหนิสีภายนอกเล็กน้อยเท่านั้นนะครับก็คือไม่มีบุบชนใหญ่แต่อย่างใดนะครับแต่ว่ามันจะมีแบบพวกรอยสีด่างสีถลอกอะไรประมาณนี้นะฮะสำหรับ ตัวด้านนอก ส่วนภายในนะครับของคันนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ ไม่มีขาดคอนโซลสวยแผงประตูสวยนะครับ แล้วก็พวกระบบไฟฟ้าต่างๆในรถเนี่ยก็คือพร้อมใช้หมดเลยเนาะก็ใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เครื่องยนต์ก็น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เกียร์เข้าง่ายทุกเกียร์เนาะเป็นเกียร์ออโต้ก็ไม่มี delay นะครับ แต่ว่าคันนี้ช่วงล่างมีเสียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกลูกยางบูชโชคนะครับ ค่าซ่อมค่า maintenance ก็ไม่น่าจะแพงมากนะฮะ แล้วก็ราคาที่เขาขายเนี่ยไม่แรงนะครับสำหรับราคาเนี่ยตั้งไว้อยู่ที่ 54,000 แต่ว่าทางเจ้าของเนี่ยแจ้งว่าถ้ามีใครสนใจเข้าไปดูรถนะครับคันนี้เนี่ยก็อาจจะลดเพิ่มเติมให้ได้อีก มองว่าตำหนิเดียวคือสีภายนอกเท่านั้นเองนะครับ นอกนั้นตัวรถก็คือพร้อมใช้หมดยางก็ปีใหม่ด้วยภาษีเต็มอีกต่างหากนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ เครื่องน้ำไม่ดันควันไม่ไหลขับทางไกลได้สบาย ก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่มองหารถเก๋งหลักหมื่นเอาไว้ใช้งานเนาะอย่าง Vios โฉมนี้นะเป็นตัว E ไฟฟ้าด้วยราคา 54,000นะครับแต่ยังไม่ได้ต่อรองนะครับสำหรับราคานี้ ถือว่าค่อนข้างคุ้มอยู่เหมือนกันนะสำหรับ Vios โฉมประมาณนี้ราคาเท่านี้ครับสำหรับคันนี้เป็นปี 04 นะครับเป็นตัว S หรือว่าตัวท็อปนั่นเองเนาะภายในก็จะเป็นลายไม้นะครับสำหรับคันนี้นะครับมีการติดแก๊ส LPG เพิ่มเติมมาแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับบนราคา 60,000 บาทสำหรับผมนะครับส่วนตัวมองว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าซื้อ แต่ต้องเป็นคนที่รับได้จริงๆนะครับเพราะว่าคันนี้ติดแก๊สมา แต่โดยรวมแล้วผมมองว่าไม่แย่แน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ภายนอกเนี่ยคือค่อนข้างสวยนะครับไม่มีตำหนิใดๆนะฮะค่อนข้างงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับวีออสคันนี้ แล้วก็ภายในนะครับสวยสะอาดนะครับได้เดิมเบาะไม่มีขาดนะครับพวกคอนโซลกลางก็ยังเป็นลายไม้นะฝาประกับตัวปิดเปิดกระจกไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นลายไม้เดิมโรงงานนะครับสำหรับคันนี้นะภายในน่าจะ 100% เนาะไม่ว่าจะเป็นคอนโซลต่างๆนะแผงประตูทุกอย่างเบาะเบิดนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าจะ 100% เลยนะสำหรับวีออสคันนี้ ส่วนเครื่องยนต์นะครับคันนี้เนี่ยจากที่เจ้าของรายงานมานะครับเครื่องยนต์เนี่ยน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับความร้อนไม่ขึ้นแน่นอนนะครับขับได้ปกติส่วนแก๊ส LPG นะครับตัวนี้ที่ติดรถมาเนี่ยก็ติดมาค่อนข้างดีเนาะเป็นระบบหัวฉีดแก๊สนะครับผมมองว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะสำหรับใครที่มีความสนใจสเปคประมาณนี้นะก็คือเป็นรถเก๋งติดแก๊สนะครับแล้วผมมองว่าเครื่องของ Vios เนี่ย 1UZ เนี่ยมันเป็นเครื่องที่ค่อนข้างอึดนะครับมันก็สามารถติดแก๊สได้อยู่แล้ว ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อยู่ที่มุมมองนะครับของ FC Fanpage นะครับว่าสนใจชอบใจไหมเนาะกับรถที่ติดแก๊สมาบนราคา 60,000 บาทครับคันนี้เป็น Altis ปี 02 นะครับในโฉม 1.8G หรือว่าตัวท็อปนั่นเองก็จะเป็นลายไม้เหมือนกันเนาะสำหรับภายใน คันนี้เจ้าของเปิดราคามาอยู่ที่ 66,000 ถ้าฟังจากราคาเนี่ยผมว่ามันดูสูงไปหน่อยเนาะถ้าเปรียบเทียบกับปีรุ่นของเขา แต่ถ้าเกิดว่ามาดูสภาพตัวรถ อันนี้คือผมก็คัดมาให้แล้วเนาะส่วนหนึ่งนะครับ คือตัวรถคันนี้นะครับภายนอกเนี่ยประมาณ 90%ก็จะมีตำหนิสีนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ แต่ภายในเนี่ยเรียกว่าร้อยเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลกลางนะครับ คอนโซลหน้าแผงประตู เบาะต่างๆนะครับคือภายในค่อนข้างสมบูรณ์นะครับสะอาดเรียกว่า 100%เนาะสำหรับคันนี้แอร์เย็นเพียงเพราะว่าง่ายๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้เนี่ยเป็นแก๊ส LPG แบบถังโดนัทนะครับมันก็จะไม่ได้เป็นแบบถังแคปซูลแบบเลอะเทอะนะครับก็เป็นถังโดนัทอยู่ในซุ้มของล้อยางอะไหล่นะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับบนราคา 66,000 บนราคา 66,000 บาทถ้วนๆนะฮะ และที่สำคัญนะครับ คันนี้เนี่ย โอ้โห ของแต่งเยอะมากๆนะครับ โช้คอัพใหม่ 4 ตัวนะครับ เป็นสตั๊ดปรับเกลียวได้นะครับ แล้วก็ระบบแก๊สก็เป็นหัวฉีดอีกต่างหาก เครื่องนะครับ สมบูรณ์เป๊ะๆเลย น้ำไม่ดันควันไม่ไหลเนาะ บนราคาเท่านี้ก็เหมือนเดิมครับ อยู่ที่พิจารณานะครับ ว่าเราพอใจหรือไม่พอใจนะ ถ้าเรายังไม่สนใจก็มองผ่านไป แต่ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยได้ครับกับทางช่องตำรารถ มาดูอีกหนึ่งคันนะครับกับ Toyota Altis นะครับสำหรับคันนี้เป็นปี 04 แก๊ส CNG นะครับ อันนี้เป็นรถบ้านนะครับ ไม่ใช่แท็กซี่นะ ไม่ใช่แท็กซี่ปลดป้ายแต่อย่างใดนะครับ ก็เป็นรถบ้านที่เขาติดแก๊สนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็น 1.6G หรือว่าตัวท็อปนั่นเองนะครับสำหรับราคานะครับ คันนี้เจ้าของเปิดมาอยู่ที่ 58,000 เท่านั้นนะครับ ถือว่าไม่ได้แรงนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับสภาพตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกนะครับ อย่างคันนี้แม็กยางก็ได้ใหม่นะครับ ภายนอกเนี่ยคือตำหนินิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ตามการใช้งาน แต่ว่าไม่มีบุบหนักหรือว่าชนใหญ่ๆแต่อย่างใดนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พร้อมใช้ทีเดียว ทางด้านภายในนะครับคันนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสวยนะคันนี้จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับจะไม่ใช่เบาะหนังเป็นเกียร์ออโต้นะครับลักษณะขั้นบันไดนะครับแล้วก็ภายในต้องบอกว่าค่อนข้างสะอาดนะครับเบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดคอนโซลทุกอย่างนะครับไม่บวมนะครับไม่ยุ่ยไม่เปื่อยแผงประตูก็คือพร้อมใช้นะครับไม่มีตำหนิแต่อย่างใดนะครับระบบไฟฟ้าภายในตัวรถใช้ได้ทุกจุดนะครับไม่มีตำหนินะครับถือว่าโอ้โหเป็นอีกหนึ่งคันนะจากที่รีวิวรถติดแก๊สมานะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันเลยทีเดียวนะครับที่มีความพร้อมใช้ในระดับเกือบจะ 100% ทั้งคันขนาดนี้นะครับส่วนตัวผมนะครับสำหรับ Altis คันนี้ผมมองว่าค่อนข้างซื้อได้เลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าภายนอกเนี่ยก็โอเคพร้อมใช้ภายในโอเคนะครับเครื่องดีนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแม็กยางได้ใหม่เกียร์เครื่องทุกอย่างนะครับผมว่าค่อนข้างลงตัวทีเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเจ้าของปรับลดราคาให้ได้อีกสักนิดนึงนะผมมองว่าเป็นอะไรที่น่าซื้อมากครับกับ Altis คันนี้